สวัสดีค่ะ มาพบกับอีฟนะคะอีฟฟี่ยีนแล้วก็น้องเอวา วันนี้นะคะอีฟจะพาพี่ๆเดินทางไปกรุงเทพมหานครนะคะ แล้วก็ต่อไปที่ราชบุรีนะคะ แล้วก็เราจะไปเที่ยวทะเลทางนู้นกันนะคะ จะเป็นทะเลที่ไหนรอติดตามได้เลย วันนี้การเดินทางเราพิเศษมากๆอีฟไม่ได้ไปกับน้องเอวาแค่สองคนนะคะ วันนี้อีฟจะไปกับน้องอ้อมด้วยนะคะ น้องสาวอีฟเอง แล้วก็มีคุณปู่น้องเอวานี่ค่ะ คือพร้อมมากนะคะ ตอนนี้พร้อมที่จะปิดประตูบ้านแล้วนะคะ คุณปู่นะคะ คุณปู่คุณปู่ไม่ได้ขึ้นเครื่องนานมากนะคะ คุณปู่จะตื่นเต้นไหมเดี๋ยวรอติดตาม น้องเอวาจะตื่นเต้นไหมคะขึ้นเครื่อง นั่นไงพร้อมพร้อมนะคะสี่ห้าหกเราเนาะน้องออมน้องออมโอเครถคันเล็กๆเรานะคะ เดี๋ยวจะให้พี่สาวไปส่งเนาะยังไงวันนี้อีว่าฝากพี่ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ไปให้ถึงหนึ่งล้านคนติดตามนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านคุณพ่อก่อนนะคะ เดี๋ยวเอากระเป๋าขึ้นรถกันก่อนเนาะไปทริปนี้นะคะ เราจะไปกันยาวๆเลย เราจะไปตั้งแต่วันจันทร์นะคะ กลับมาอีกทีน่าจะประมาณวันเสาร์ไม่ศุกร์ก็เสาร์นะคะอีจะไปที่ไหนบ้างพี่พีรอติดตามได้เลยนะคะ วันนี้ตื่นเต้นน้องอ้อมเนี่ยจะขึ้นเครื่องครั้งแรกนะคะ ทุกคนนะจะเป็นยังไงจะตกใจหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะเดี๋ยวเราขับรถไปบ้านพ่อก่อนนะคะ เดี๋ยวเอากระเป๋าก่อนน้องเนต้าเรานะคะชาร์จแบตเรียบร้อยโอเคมารับคุณย่าแล้วนะคะ เราจะไปเที่ยวราชบุรีนะคะนี่คุณปู่จอดรถเรียบร้อยอะไรน้องเอวาอะไรคะคุณรถคันนี้อัดแน่นนะคะโอเคเดี๋ยวเรานี่เลยของเราแน่นๆท้ายรถนี่เลยค่ะทุกคนกระเป๋าเราอีโอ backpacker นะคะเนี่ยวันนี้กระเป๋าลากอีฟแตก <laughs> ค่ะโอเคคุณพ่อพร้อมนะคะไปเดี๋ยวไปบ้านพี่สาวนะคะ ให้พี่สาวไปส่งอ่ะบายเพราะว่าถ้าไปจอดที่สนามบินวันละร้อยเลยนะคะ ก็เลยเราจะไม่จอดนะโอเคนะ
ได้ไหมล่ะ
โอเค <laughs> ให้พี่สาวไปส่งนะคะให้พี่เอ๋ไปส่งกับน้องนาดารถเราจะอัดแน่นเกินไปไหมเนี่ยเนี่ยลองดูได้ค่ะนี่เลยอัดอัดรถรถไฟฟ้าเนต้าเรานะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะ แบบแน่นมากนะคะสองสามนะคะอีกสามสี่ห้าหกเจ็ดคนนะคะ ทุกคนคันนี้โอเค เดี๋ยวเราไปสนามบินกันเลยค่ะถ้างั้นรถเนต้าน้อยเรานะคะบรรทุกมาเจ็ดคนกระเป๋าอีกสี่ใบนะคะ เยอะมากนะคะทุกคนดูโอ้ได้ค่ะแม่ไปค่ะ <laughs> นักเดินทางนะคะดูแต่ละคนของอีฟนี่ใบใหญ่มากเลยนะดูว้าวแม่ backpacker นี่น้องเอวาถึงแล้วท่าอากาศยานนานาชาติ อุบลราชธานีนะคะทุกคน เรามารออยู่ชั้นบนแล้วนะคะ อยู่เกตห้านะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะแบบว่าโอ้โหวันนี้วุ่นวายมากมาหลายคนปกติมาคนเดียวนะคะ ก็จะไม่ได้แบบชั่งกระเป๋า แต่วันนี้เรามาห้าคนนะคะเขาก็ชั่งกระเป๋านะแล้วโหลดด้วยวันนี้เราต้องไปรอกระเป๋าที่ดอนเมืองอีกนะคะ ทุกคนสู้ๆนะคะ วันนี้เราจะเดินทางไปที่ราชบุรีนะคะ ไปหาตากล้องของเรานะคะ น้องเอวาก็ไป คุณย่าก็ไปนะคะ คุณปู่ก็ไปแล้วก็น้องสาวนี่เลยคนตื่นเต้นที่สุดคือน้องสาวอีฟนะคะโอเค ไม่ตื่นเต้นค่ะไม่ตื่นเต้นน้องอ้อมบอก ไม่ตื่นเต้นเลยเดี๋ยวรอดูนะ นั่งคนละที่ด้วยนะ
มันตื่นเต้นแต่ว่าเคยไป
น้องอ้อมนั่ง สามสิบสอง เอ เลยนะคะ
เรามาช้า
ไหนขอดูหน่อย
แม่ได้นั่งที่นะ
เรามาช้าไง สามสิบสอง เอ อันนี้ อืม ใช่ เรามาช้าไปนะคะ ทุกคนขนาดว่ามาเร็วแล้วนะคะช้าทุกคน แต่ว่าอีฟนั่งกับลูกนะคะ เขาก็เลยให้เลื่อนมานั่งที่ ห้า เจ นะคะ ปกติคือได้ สามสิบสาม เลยนะคะ คือท้ายๆเครื่องเลยทุกคน โอเคค่ะ สู้ๆ เดินทางนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะทุกคน เดินทางกันค่ะ ว้าว น้องเอวาตื่นเต้นมากตอนนี้ป่ะ เดี๋ยวเราไปขึ้นเครื่องกัน Let's go Let's go
มีคนตื่นเต้นมากเลยนะครั้งนี้เนี่ยมีคนมาเยอะไงก็เลยตื่นเต้น
ถึงที่นั่งเราแล้วว้าวนั่งริมหน้าต่างเลยนะคะ ห้า เอช เจ นี่เลยเรานั่งอยู่บนเครื่องนกแอร์แล้วนะคะ ตอนนี้วันนี้ไฟเต็มนะคะ คนเยอะมาก เราต้องได้โหลดกระเป๋าใต้เครื่องนะคะ ก็คือ เจ็ด โลโหลดฟรีนะคะ วันนี้อีฟสาย backpacker อีฟมา สิบ โลค่ะทุกคน ก็เลยแบ่งใส่กระเป๋าคุณพ่อนะคะ โอเคค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ
แม่ไปไหน
เดินทางปลอดภัยนะคะ บอก พี เอฟ ซี ลูก
แล้วแบบ
ค่ะสู้ๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่ไปนั่งข้างหลังนะคะ นี่เรามากับเด็กแล้วนั่งข้างหน้าดูกำลังกินขนมจีบอร่อยเลย ไปค่ะ เดินทางกันค่ะทุกคนนะคะ คนกำลังทยอยขึ้นเครื่องนะคะ เดี๋ยวพอขึ้นหมดก็ออกเดินทางไปดอนเมืองกรุงเทพมหานคร นี่ค่ะว้าวเราอยู่บนเครื่องนกแอร์นะคะ เขาก็จะมีคู่มือความปลอดภัยให้เราดูนะคะ ทุกคน พี่ๆสาสามารถอ่านคู่มือได้ เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารคาดเข็มขัดหรือยังคะ
อะไรคะ
อ๋อ วันนี้เราสลับที่กับพี่คนข้างๆ พี่คนข้างๆแบบน่ารักนะคะ ขอบคุณพี่คนข้างๆด้วยนะคะ <laughs> นี่น่ารักมากเลยนะ เครื่องบินออกแล้ว
ก่อนออกจากเครื่องบินเท่านั้น อย่าดึงแถบขณะอยู่ในเครื่อง
To inflate the vest, pull the red tabs only when leaving the aircraft.
เครื่องบินออกแล้วค่ะ เครื่องขึ้นแล้ว เมืองอุบลราชธานีนะคะทุกคนเนี่ยค่ะว้าวเครื่องขึ้นแล้วนะคะ ลงจากเครื่องอย่างปลอดภัยแล้วนะคะถึงดอนเมืองแล้วทุกคนเดี๋ยวเราไปรอเอากระเป๋านะคะเดี๋ยวเราก็รอปู่กับย่าด้วยปู่กับย่าอยู่ข้างหลังเลยนะคะโอเคนะถึงแล้วดีใจ
เขาขอ
เดี๋ยวเราไปรับกระเป๋ากันนะคะ ที่สายพานที่สิบห้านะคะทุกคนเราไปดูว่าจะเร็วเหมือนที่พนักงานบอกไหมนะคะคือปกติอาจจะไม่ได้โหลดเครื่องวันนี้คนเต็มเครื่องเลยนะคะแบบเยอะมาก ทุกคนคะถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ว่าเราจะเดินไปทางไหนนะเดินตามทุกคนไปนะคะเดินตามผู้คนไปเราก็จะรู้ว่าเขาไปไหนกันนะคะ นี่ค่ะเราจะเดินไปแบบนี้
แล้วกระเป๋า
เขาก็จะมีป้ายบอกเรานะคะว่า ผู้โดยสารขาเข้ารับกระเป๋านู้นเลยนะคะจะมีป้ายบอกตลอดทางอยู่ ดอนเมือง
คุณดอนเมือง
International Airport ค่ะนี่เลยเราถึงดอนเมืองแล้วทุกคนอ่ะเราลงบันได
เดินลง
ไอ้เราตรงนี้ลูก ลงนี้ดีกว่าอ่ะไปลงทางนู้นก็ลงไป ลงบันไดเลื่อนก็ได้นะคะทุกคน หรือว่าจะลงบันไดธรรมดาก็ได้นี่เลย เดี๋ยวเราไปรับกระเป๋ากันนี่แหละถ้าใครโหลดกระเป๋าก็คือมารับที่สายพานนะคะทุกคน กระเป๋าเราอยู่ที่สายพานที่สิบห้านะคะ เดี๋ยวเราไปรับกระเป๋ากันก่อนโหคนเยอะมากวันนี้ รับกระเป๋านะคะ นี่เลย สายพานที่สิบห้า ตรงนี้ก็จะเป็นสายพานรับกระเป๋านะคะทุกคน เราก็ต้องมารอนะคะกระเป๋ายังไม่มานะตอนนี้น้องพนักงานบอกว่าลงจากเครื่องปุ๊บรอประมาณห้านาทีสิบนาทีก็ได้แล้วแต่ตอนนี้เดี๋ยวเรา รอกันนะคะว่าจะได้เร็วจริงๆหรือเปล่านะ นี่อุบลราชธานีนี่เลยนกแอร์พี่เขามายืนรอถามเราว่าอ่ารับอุบลราชธานีเขาถามเราว่ามาจากกัมพูเชียเหรอเราก็งงนะคะ พี เอฟ ซี เราก็เลยว่ามาจากกัมพูชาไม่เรามาจากอุบลราชธานีนะคะแต่เราเราไปถ่ายคลิปที่กัมพูชานะคะนึกว่า เอฟ ซี ทักทายเรานะคะตกใจหมดเลยอ่ากระเป๋ามาแล้วนี่เลย ว้าว เดี๋ยวรอ นี่ไง เขาเขาบอกว่ามาถึงห้านาทีก็ได้กระเป๋าเลยนะจริงอันนี้จริงแป๊บนึงนะลูกนะรอก่อนนะ เดี๋ยวกระเป๋าปู่จะมาก่อน นี่เดี๋ยวเรารอกระเป๋า เราเอากระเป๋าคุณปู่ก่อนนะกระเป๋าปู่กระเป๋าย่า
ให้ปู่ฟัง ให้ปู่ฟังอีกแม่ถึง
กระเป๋าย่าสีอะไรอ่ะแม่จำไม่ได้อ่ะ
สีทองทอง
เอวาจำได้ไหม
สีทองทองหรือเปล่า
นี่เลย
คือจำได้แล้วว่าเป็นสีทองทอง
กระเป๋าปู่มาแล้วเดี๋ยวเราเอากระเป๋าปู่ นี่ อันนี้ อันนี้กระเป๋าปู่นี่ชุบ
เลย
กระเป๋าย่าอันไหน อันนี้ไหมของน้าอ้อมมีการ์ตูนไหม กระเป๋าเรามาแล้วนู่นเป้แม่อยู่นู่น
แม่ดูนี่ทำไมใครใส่มาพร้อม
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะทุกคนแป๊บนึงลูกอย่าเข้าไปไกลมากนี่เลยทุกคนเร็วนะเนี่ยโอเคค่ะ ได้ละ รอน้าอ้อมก่อนนะคะทุกคนน้าอ้อมยังไม่มาเราได้สองกระเป๋าแล้วเราจำไม่ได้กระเป๋าย่ากับกระเป๋าน้าอ้อม
แล้วก็อันนี้น่าจะกระเป๋าน้าอ้อมแหละเพราะเราจำได้อยู่เป็นไร
จำไม่ได้เลย ย่าลงมาแล้วนะคะ <laughs> น้าอ้อมแล้วก็ปู่อยู่สุดท้ายเลยใช่ไหมคะแม่ ท้ายๆเลยเป็นยังไงบ้างตื่นเต้นไหม
ก็ช่วย
<laughs> เฉยๆอ้อมบอกนะคะกระเป๋าปู่นี้จำได้นะคะกระเป๋าปู่เอาลงมาก่อนเพื่อนเลยโอเคเดี๋ยวรอกระเป๋าย่านะคะเดี๋ยวเรารับกระเป๋าก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราไปขึ้นแท็กซี่นะคะแล้วก็ไปหมอชิดเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนได้ค่ะแม่กระเป๋าย่าใบไหน นี่ไงกระเป๋าย่าใบนี้ใช่ไหมคะแม่ ใช่ค่ะ <laughs> จำจำกระเป๋าย่าไม่ได้มันใหม่มากนะคะ ใช่ไหมคะแม่ สามสามไหมคะแม่สามสองสามกระเป๋าคุณอยู่ไหนอ่ะคุณไม่มีกระเป๋าหรอ เอ้าไม่ได้เอากระเป๋ามานี่ได้กระเป๋าครบทุกคนแล้วนะคะ <laughs> ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะถ้ายังไม่ได้เข้าห้องน้ำไปไหนต่อไม่ได้ห้องน้ำอยู่ตรงไหนคะแม่ ข้างบันไดเลื่อนอ๋อโอเคขอบคุณมากค่ะคุณแม่
ใช่ลูกก็ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวค่ะพาคุณปู่ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะคุณย่าก็ปวดย่าอยู่นู่นรอย่าก่อนลูกไปเข้าห้องน้ำ มันเอาไว้กับอีฟก็ได้ค่ะ พ่อคะ มาเข้าห้องน้ำกันก่อนนะคะก่อนเดินทาง เดี๋ยวเราจะไปขึ้นแท็กซี่นะคะพี่ๆมาลุ้นนะว่าแท็กซี่จะเป็นแบบไหนนะคะจะต้องให้เราโบกหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะแต่ว่าระหว่างรอเข้าห้องน้ำนะร้านตรงนี้นะห้องน้ำมีเบอร์เกอร์คิงนะคะมีร้านอาหารต่างๆ
ก็ตอนนั้นที่เรามาซื้อครัวซองอะ
ซับวงซับเวย์ นี่ไงใช่ค่ะ ใช่เลยอันนี้กาแฟลาวไว้เนี่ยก็เก็บของด้วยนะคะตรงนั้นนะคะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปแท็กซี่มิเตอร์นี่เลยเห็นไหม แท็กซี่ด้านนี้เลยค่ะไปค่ะทุกคนว้าวตอนนี้เราไม่ต้องไปโบกที่ข้างหน้าแล้วนะเขามีบริการแท็กซี่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะพี่เอฟซีไป
แต่ตอนนั้นแม่เป็นแม่โบกพอตอนนั้น
ใช่แม่โบกไงมากับเอวาไง แท็กซี่เฮีย นี่เลยอุ๊ยทำไมไม่มีคนรอ วันนี้คิวน้อยหรือเปล่านี่ไง โอเค ตอนนี้แท็กซี่เป็นระบบบัตรคิวนะคะทุกคน เก้าห้าแล้วป่ะพ่อ เก้าหกเก้าเจ็ดแป๊บเดียวทุกคนวันนี้ไม่ต้องรอนานเลยนะคะ แท็กซี่บัตรคิวมีมีมีฟอร์จูเนอร์อยู่แท็กซี่บัตรคิวนะคะทุกคนเห็นเลยค่ะแบบดีซี่คันใหญ่เลยนี่เลยค่ะมาขึ้นได้มาใช้บริการได้ได้ค่ะอย่างนี้ไปเราไป หมอชิดกันนะคะเดี๋ยวเราจะต่อไปราชบุรีกันเนาะโอเคค่ะ <laughs> ได้นั่งแท็กซี่คันใหญ่เลยนะคะมาหลายคน <laughs> นี่คุณพ่อขับนะคะคุณพ่อนั่งข้างหน้านะคะแล้วคุณพ่อแท็กซี่ขับไปส่งเรานะคะ เดี๋ยวเราจะไปราชบุรีนะคะโอเคเดินทางกันค่ะทุกคนคุณแม่น้องอ้อมเอว่านี่เลย
ไปราชบุรีแล้วจะ
คนข้างหน้าต้องคาดเข็มขัดนะคะทุกคนเดี๋ยวตำรวจอยากรู้จักเรานะคะนี่เลย โอเคค่ะค่ะ
จะให้ไปส่งที่ไหน
ได้นั่งพื้นไปเลย
ไฟนี้เรามาไฟนกแอร์นะคะสามสองสามดีดีสามสองสามทุกคนปู่เกือบได้นั่งพื้นนะคะทุกคนมีหมายเลขซ้ำนะคะที่นั่งซ้ำกันนะคะแบบงงเลยปู่บอกเกือบไม่ได้มากับเราแล้วนะคะ <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะโอเค นี่ เดี๋ยวเราไปต่อรถนะคะที่หมอชิดแล้วก็ไปราชบุรีจอมบึง let's go เลยคิดถึงพ่อเอ็มแล้วใช่ไหม
พ่อเอ็มตื่นเต้นแล้ววันนี้นะ พ่อเอ็มตื่นเต้นแล้ว
พ่อเอ็มตื่นเต้นแล้วไง <laughs> เราถึง นี่เลยหมอชิดนะคะตรงรถเล็กเดี๋ยวเราไปขึ้นรถกันก่อนนะคะ ไป ทุกคน ตั๋วกันก่อนนะคะข้างในทุกคนมากนะคะเมื่อกี้เนาะเดี๋ยวเราเข้าผิดช่องทุกคนอาคารดีของเรานะคะดีตรงนี้เลยเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันก่อน เราไปขึ้นรถก่อนทุกคนไปวุ่นวายมากวันนี้ นี่เลยเผื่อใครจะมาต่อรถนะคะไปจังหวัดใกล้ๆนะคะกาญจนบุรีราชบุรีนี่เราขึ้นรถจอมบึงหมอชิดแล้วนะคะรถออกบ่ายโมงนะเดี๋ยวอีไปหาของกินก่อนทุกคนเดี๋ยวไปเซเว่นแป๊บหนึ่งนะคะ เราเดินมาด้านนี้นะคะก็จะมีเซเว่นมีร้านอาหารนะเดี๋ยวพาพี่ๆเข้าเซเว่นก่อน มาในเซเว่นแล้วทุกคนเดี๋ยวอีหาน้ำก่อนหาน้ำเปล่าอยู่ด้านนี้เลยเราได้ข้าวแล้วทุกคนสะดวกมากนะคะนี่เลยค่ะไปซื้อเซเว่นเลยนะคะเพื่อความรวดเร็วโอเคมาเดี๋ยวเราขึ้นรถกัน